ปัญหาคือคุณยิ่งลักษณ์ยังมีคดีที่ศาลตัดสิน จำคุกห้าปี ประเด็นคือ จะใช้เกณฑ์ไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งผมเห็นด้วยนะ นักโทษที่หลบหนีคดี ที่ศาลตัดสินไปทุกคดี โดยเฉพาะที่ส่วนใหญ่เป็นนักการเมืองก็คดีทุจริต นะครับเมื่อจะกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเนี่ย ที่ศาลฎีกาตัดสินแล้วเนี่ย ก็ก็ก็กลับมาได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณยิ่งลักษณ์ก็เป็น คนไทย กลับเข้ามาได้ตลอดเวลานะครับเพียงแต่ว่า เมื่อกลับเข้ามาแล้วก็ต้องยอมรับกระบวนการยุติธรรมศาลตัดสินจำคุกห้าปีก็ต้องรับโทษห้าปี เว้นแต่จะไป ดำเนินการอย่างหนึ่งอย่างใดซึ่งผมคิดว่าการเข้าเกณฑ์ จะอาศัยเรื่องของการพักโทษเนี่ย ซึ่งยังมีข้อสงสัยและข้อครหา ที่กำลังตรวจสอบกันอยู่นะครับว่า เกณฑ์พักโทษตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็กฎกระทรวงแล้วก็ระเบียบต่างๆที่ใช้นั้นเนี่ย ถูกต้องตามกฎหมายทุกประการหรือไม่ นะครับ กรณีที่ คุณทักษิณได้รับการพักโทษเนี่ยก็ยังเป็นข้อคำถามที่นักกฎหมายอย่างอาจารย์แก้วสรรและคนอื่นๆก็ตั้งคำถามว่า เงื่อนไขตามพรบราชทัณฑ์มาตราห้าสิบสองวงเล็บเจ็ดเนี่ย มันต้องบอกก่อนด้วยว่ากระทำการใด ไม่ว่าจะเป็นอุตสาหะมีความศึกษาเป็นประโยชน์ทางราชการเนี่ยถึงจะได้รับ ถ้าเป็นนักโทษทั่วไปก็ วงเล็บหนึ่งลดโทษกี่วันอะไรก็ว่าไปนะครับวงเล็บเจ็ดก็คือว่า เป็นนักโทษเด็ดขาดจำคุกมาแล้วไม่น้อยกว่าหกเดือนหรือหนึ่งในสามอย่างใดมากกว่ากันนะครับ มันต้องบวกด้วยตัวที่สองคืออายุเจ็ดสิบปี ถ้าคุณทักษิณอายุเจ็ดสิบแน่นอน แต่คุณยิ่งลักษณ์อายุยังไม่หกสิบเลยนะครับส่วนที่สามคือต้องบวกด้วยว่าเป็นโรค ป่วยเรื้อรัง ที่ช่วยตัวเหลือตัวเองไม่ได้ก็ยังมีข้อคำถามในการประเมิน ว่าอยู่ในเกณฑ์นั้นหรือเปล่านะครับ ถ้าดูจาก คุณยิ่งลักษณ์อยู่นอกประเทศก็เหมือนคุณทักษิณชกมวยอยู่นอกประเทศนะครับยังแข็งแรงอยู่เนาะวันก่อนยังไปชิมอาหารที่สิงคโปร์ล่าเริงดูก็ก็ไม่เข้าเงื่อนไขเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณจะยิ่งคุณยิ่งลักษณ์จะกลับเนี่ยนะครับก็ต้องก็ต้องทำใจไว้นะครับในการที่จะเข้ารับโทษ ในเรือนจำแล้วผมคิดว่าคนไทย ก็ เห็นอยู่แล้วว่ากระบวนการ ท้ายน้ำของระบบยุติธรรมเนี่ยที่ราชทัณฑ์เนี่ยมีปัญหา เพราะถ้าคุณยิ่งลักษณ์เข้ามาแล้วไม่รับกระบวนการยุติธรรมแล้วทำซ้ำเนี่ยไปอยู่ชั้นสิบสี่อีกเนาะ แล้วก็ป่วยอีกเนี่ยแล้วก็พักโทษอีกเนี่ย ผมว่า วิกฤตศรัทธามันจะเยอะขึ้นในกระบวนการยุติธรรมก็ สนับสนุนให้ให้เดินทางกลับนะแต่ว่าต้องเข้าสู่กระบวนการนะครับส่วนเมื่อเข้าเรือนจำแล้วจะทำหนังสือขอพระราชทานอภัยโทษลดโทษเหลือเท่าใดก็ตาม จะ เข้า แล้วอยู่กี่เดือนกี่วันเลื่อนจากนักโทษชั้นกลางเป็นชั้นดีชั้นดีเยี่ยมชั้นเยี่ยม เราได้รับพระราชทานอภัยโทษใน ปีถัดไปอันเนี้ยผมคิดว่าเหมือนคนทั่วไปอ่ะเหมือนนักโทษอีก สองแสนหนึ่งหมื่น คนที่ยังค้างอยู่ในเรือนจำก็ผมคิดว่าสังคมก็รับได้ แต่ถ้ามาวิธีพิเศษเหาะเหินเดินอากาศอีกเนี่ยผมว่ามันจะวิกฤตซ้ำ ซึ่งวันเนี้ย ผมเชื่อว่าประชาชนส่วนใหญ่นะมีคำถามเรื่องนี้ครับ